อ่ะสบายดีตอนแลง <laughs> เอ่อตอนเช้าบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะเฮ็ดตอนแลงเอา
สบายดีตอนแลง
ไลฟ์สดคนงาม เอื้อยเด้อนี่เด้อ เอื้อยคนงามเด้อนี่เด้อ
เลย
อ๋อเอื้อยเราเก่งเด้อเราเก่งหมดทุกด้าน
พวกกันที่ชุ แล้วฟ้าเมื่อเรือมันที่บ่แล้ว เมื่อยนะผู้นี้รอรอกันหัวเหรอ
อันนี้ก็เก่งเด้อเอื้อยผู้นี้ก็ได้ เอื้อยผู้นี้ก็บ่เก่งๆในผู้นี้นะ
แม่ละว่า
ผู้งามพร้อม เดี๋ยวมาคนงาม
ไลฟ์สดเลยนะ
เออเอื้อยผู้นี้ก็แฮงเก่ง
ไลฟ์สดได้ปะเถา
ว่านะป้าดเก่งได้เก่งว่าเฮาบ่บ่สู้ผู้นี้ ผู้นี้นะเก่งอยู่เฮาบ่สู้ผู้นี้อีก
สักห้ายอง
คนนี้ก็ผู้บ่กำงามผู้นี้ก็ได้ โอ้ยลืมเบิ่งใส่แว่นพร้อม
มาล้อหัวกันดีวะ
อย่าเลี้ยวเบิ่ง
ล้อหัวกันอ่ะ
เลี้ยวเบิ่งก่อนคนช่วย คนช่วยอยู่บ่นึงบ่ติง
ใคร ร้อนไส้ไว้บ่อย
คันหัวก็อย่าอาปากแม่เว้ย
เอา เฮ็ดตื้อบอก บอกหอม ตื้อบ่นะ
มีแต่ผู้งามๆพุ่นน่ะ
ว่าไง
จะพูดงามๆ
ว่าไง
มีแต่ผู้
ยิ้มเน่ยิ้ม
ว่าไง
งามๆนี่เออแต่ผู้งามๆเด้อนี่เฮ็ดต้นมังเบง
เน่มีแต่พูดงามๆมาดิ
กำลังเตรียมเฮ็ดอัน บุญพระเวทวัดใหญ่ เดี๋ยวผู้งามๆเด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยวมาได้คนนั้นก็ได้ ปิ่นล่างปิ่นข้างจะละแง่งปาดปิงป้าอะไร บ่นึงบ่ติ่งคนนั้นใส่แว่นนะ
มีจะกินกะแลม
ก็แล้วมันใช่ล่ะ
กะแลมก็บ่มามื้อนี้
อืม เด้อพี่น้องมาเฮ็ดต้นเบ่งใส่กันเด้อพี่น้องเอ้ย มาทำบุญนำกันเมื่อวานนี้ก็มามื้อนี้ก็มามื้ออื่นก็มา มาทุกวันทุกวันนะจ๊ะพี่น้อง มาทำบุญ มาเด้อมาเด้อทำบุญซอยกันนำกันพอได้มาก็ได้